กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการร้อยเรื่องร้านนะคะ ในช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะ
ครับ
วันนี้ค่ะพี่ตุ้มเรามี สอง ไอเดียมาฝากคุณผู้ชมกัน
ใช่แล้วครับ ไอเดียแรกนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ทวีป
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ค่ะ
ก็ประเทศออสเตรเลียด้วยนะครับ
ถูกต้อง
เพราะทวีปนี้ก็มีอยู่กันสองประเทศใช่ไหมครับถ้าไม่ผิดไม่ผิดก็คือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะครับก็เรามาที่ออสเตรเลียก่อนนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
มาที่ร้านที่เป็นร้านขายที่เกี่ยวกับเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน
อืม
นะครับ แหมไอเดียร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าถูกใจทีมงานร้อยเรื่องร้านเลยนะครับ ทีมงานเราเลือกมาเลยว่าโอ้โหพี่ตุ้มร้านนี้เนี่ยเด็ดมากต้องเอามาเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังนะครับ
ค่ะ เก๋มากอืม
อยากรู้แล้วเป็นยังไงอ้าวน้องตูนเล่าให้ฟังก่อน
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งของที่เขานำมาใช้ในการตกแต่งเนี่ย
อืม
การตกแต่งร้านของเขาไม่น่าเชื่อว่าจะนำสิ่งนี้มาแต่งได้ทั้งร้าน
อ่า
แล้วออกมาในรูปแบบที่สวยงาม แล้วก็สะดุดตาตั้งแต่ก่อนที่จะเดินเข้าไปในร้านเลยค่ะพี่ตุ้ม
ใช่แล้วครับเขานำเอาแก้วกระดาษนั่นเองนะครับ
อืม แก้วกระดาษ
แก้วกระดาษจริงๆครับแก้วกระดาษเนี่ยเอามาเป็นตัวทั้งตกแต่งด้วย
อืม
แล้วก็มาทำการทำเป็นฟังก์ชันการใช้งานด้วยนะครับ
เคาน์เตอร์ต่างๆ โต๊ะนะคะ display โชว์สินค้าของเขาใช้แก้วกระดาษทั้งสิ้น
ทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วที่
อืม
top เนี่ยก็ใช้กระดาษมาซ้อนกันกระดาษลังนะครับ แล้วก็มาตัดเป็น top นะครับ เพราะงั้นเนี่ยร้านนี้ก็คือนิยมแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการรีไซเคิลมากนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าทันสมัยน่ารักนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมลองดูภาพใกล้ๆ โคมไฟก็ยังเป็นแก้วกระดาษด้วยนะครับ
ใช
นั่นน่ารัก่มากเลยนะครับ ทำเป็นลักษณะแบบโค้งนะครับ
เก๋มาก
ทำเป็นลักษณะครึ่งวงกลม ทำเป็นหลายๆฟอร์มนะครับ
ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ
ใช่นะครับและที่ทีเด็ดไปกว่านั้นก็คือว่าผนังเนี่ยที่เห็นเป็นทาสีนะครับ ก็คือทาสีขาวและทาสีดำ
ค่ะ อ่า
นะครับอย่าลืมนะครับ สร้างเสน่ห์เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีการซ่อนฟงซ่อนไฟไว้หลังกระดาษบ้าง ในบางจุดที่เป็นจุดที่รับตาหรือจุดที่อยากจะดึงดูดความสนใจนะครับ
ค่ะ
เวลาเปิดไฟมาก็จะทำให้แสงเงาของถ้วยกระดาษเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น
ว้าว
ทำให้มุมต่างๆในร้านเนี่ยสวยงามแล้วก็น่ามองมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ อ่า จบไปหนึ่งร้านนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งสถานที่ค่ะ
ไปไหนกันดี
ที่นี่ไม่ใช่ร้านค้าขายอะไรทั้งนั้นค่ะพี่ตุ้มแต่ว่าเป็นงานนิทรรศการหรือว่า
อ่า
exhibition ที่
ที่ประเทศญี่ปุ่น
บอกว่าเด็ดมากเพราะว่าสิ่งที่นำมาตกแต่งเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามากๆ
เด็ดมากเด็ดตรงไหน ครับคือ
เทปกาว
เทปกาว
ทุกคนงงว่าเทปกาวมันจะตกแต่งได้อย่างไรคะ
อ้าว ใช่นะครับ
แต่เทปกาวแบบนี้นะคะ เรามีหลากหลายสีใช่ไหม
ครับ ถูกต้อง
และต้องใช้ตกแต่งในสถานที่ เอ่อเพดาน
ที่มีเพดานสูงๆนะฮะอืม
สูงๆนะคะ ติดจากเพดานแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาแค่นี้เหรอคะพี่ตุ้ม
ทิ้งดิ่งลงมาแค่นั้นเลยนะครับ เราก็จะได้สายสีสวยๆนะครับที่เหมือนสายรุ้งนะครับ
อ๋อ เหมือนสายรุ้ง
ที่ทิ้งตัวจากบนลงมาข้างล่างนะครับตามแสงไฟที่เราสปอตลงมาด้วยนะครับก็จะทำให้การตกแต่งแบบนี้เนี่ยสามารถตกแต่งได้ง่าย
อืม ค่ะ ใช่
นะครับ ดึงดูดความสนใจได้ดี ขณะเดียวกันเนี่ยประหยัดคอสมากนะครับไม่เปลืองเลยนะครับ
ถูก ไม่เปลือง <laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะครับ ภาพประกอบเนี่ยพอข้างด้านใต้ของตัวเทปสีของเราเนี่ยเราอาจจะทำเป็นกล่องกระดาษรูปบ้านนะครับ มีเดคเรตด้านในก็ทำให้ไอ้บ้านหลังเนี้ยซึ่งอาจจะเป็นลักษณะถ้า ลองนึกภาพว่าถ้าไม่มีสีที่เป็นเส้นลงมาเนี่ยมันอาจจะโล่งโจ้งมันอาจจะดูแล้วไม่น่าสนใจเลยนะครับแต่พอมีตัวการตกแต่งจากฝ้าเพดานลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่หรือสเปซบริเวณนั้นๆเนี่ยน่ามองและดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
และอาจจะนำไอ้เทปสีเนี่ยมาเชื่อมโยงกับตัวสินค้าที่จะนำมาโชว์หรืออย่างจากตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นเป็นจักรยานก็เทปสีมาพันด้วยนะครับลักษณะของเทปสีเนี่ยก็สามารถเอามาเป็นสินค้าขายได้เลยนะถ้าเป็นร้านขายเทปแล้วเอาเทปมาเป็นตัว
จักรยาน ค่ะ
display นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเลยนะครับที่เทปธรรมดาธรรมดาก็ทำให้ดูมีเสน่ห์ได้ครับ
อืมเก๋ สองไอเดียเด็ดนะคะ เผื่อคุณผู้ชมจะนำไปประยุกต์นะคะ แล้วก็ apply กับร้านของคุณผู้ชมนะคะ เป็นสิ่งของที่อยู่รอบตัวเรา
ใช่แล้วครับ
แต่ว่ารู้จักนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็สร้างความสวยงามภายใต้งบประมาณที่นิดเดียวเองค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะ เวลาของรายการร้อยเรื่องร้านหมดลงแล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกับพี่ตุ้มและตูนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ